โลกโหดร้ายจนไม่อยากฝืนเพื่อตื่นขึ้นมา
ได้ได้โอเค
อ๋อได้เลยครับ
เดี๋ยวอันนี้หนูแบบเพื่อ
หนุ่มกะลา เสิร์ฟความหวานใส่จ๊ะโอ๋งามพริ้ง เปิดตัวกลางไลฟ์ขายของช่องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ยอดคนดูทะลุแสน ความหวานล้นจอ ยืนยันสถานะรักชัดเจน กลายเป็นโมเมนต์สุดหวานที่โลกออนไลน์พูดถึงกันข้ามคืนสำหรับหนุ่มกะลา นักร้องหนุ่มเสียงอบอุ่น ที่ควงหวานใจคนสวยจ๊ะโอ๋งามพริ้ง มาปรากฏตัวคู่กันครั้งแรกกลางไลฟ์ขายของช่องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก่อนหน้านี้แฟนๆ มักเห็นหนุ่มกะลาโผล่ให้กำลังใจอยู่ในไลฟ์ขายของของจ๊ะโอ๋อยู่บ่อยครั้ง เรียกว่าเป็นแขกรับเชิญประจำที่สร้างรอยยิ้มและความอบอุ่นให้แฟนคลับเสมอ จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมา ทั้งคู่ควงแขนกันมาไลฟ์ขายของร่วมกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นครั้งแรกเป็นทางการ บรรยากาศในไลฟ์เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความเขินของทั้งคู่ ยอดผู้ชมไลฟ์พุ่งทะลุกว่า หนึ่งแสนคน พร้อมปิดยอดไปทะลุล้านบาท แฟนคลับต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นกันมานานแล้ว แต่วันนี้คือวันเปิดตัวชัดเจนที่สุด ถือเป็นอีกหนึ่งซีนโรแมนติกแห่งวงการไลฟ์ขายของที่ทั้งหวาน และสร้างรอยยิ้มให้ผู้ชมทั่วประเทศ
หัวใจดวงนี้มันยังเต้นอยู่ ความหัวใจ เคยนำทางให้ก้าวเดิน
ทุกคนค่ะ อีกกี่นาทีคะพี่ยิวสองนาทีสุดท้ายเธอได้ไปอย่างละ หนึ่งร้อย บาทสองอย่างนี้คู่กันนะคะ ตัวหนึ่งเปิดผิวตัวหนึ่งบำ
เรื่องราว
แล้วตัว
เอารีบกดนะคะ รีบกดเลยนะคะ เหลือ สิบห้า วิสุดท้ายค่ะ สิบวิสิบวิสุดท้ายค่ะ
จิ้มตะกร้าครับทุกคนจะหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณ